สวัสดีครับผมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับเนาะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาหว่านแห หมายคลองร่องปาล์มขุดใหม่ครับ คลองขุดใหม่เนาะ อันนี้เขาขุดใหม่นะครับเนาะ เขาขุดใหม่ เขาสิปลูกปาล์มนะครับเนาะ มีปลาอยู่นะครับ มีปลาอยู่ ออกมาค่ำจักหน่อยมื้อนี้ เพราะว่าติดภารกิจนะครับเนาะ ถึงสิเป็นวันเสาร์ เขาก็บ่ให้ผมหยุดคือเก่าแหละครับ เฮ็ดงานคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็ 4 โมงกว่านะครับเนาะ ไปๆ ครับ มันพอมีปลาบ่อนอยู่ เดี๋ยวไปเจาะบ่อนฝั่งพุ้นครับ ไปครับ เอาครับพี่น้อง มาลุ้นนำกัน ว่ามันสิมีปลาพอได้ไปกินแลงบ่นะครับเนาะ เอามาพี่น้อง บาทแรกบ่อนอย่างงามเลยนะครับเนาะ แต่ปัญหานี่คือ <laughs> แหมันบ่ตึงครับพี่น้องนี่ แหมันบ่ตึงแล้วมันลงน้ำซ้านะครับเนาะ บ่รู้ว่าทันปลาบ่ แต่ว่าน่าสิทันอยู่ดอกครับ บ่อนงามนะครับ นี่บ่อนหลายครับ นู่น พุ้น บ่อนอยู่พุ้น มีปลาใหญ่หลายแท้ครับ เพราะว่าหม่องนี้มันเป็น เอิ้นหยังก่อ ดินป่าผุนะครับเนาะ น้ำมันขังตลอดเนาะ มันบ่แห้ง เขาเจ้ามาขุดร่อง ก็เลยปลามันก็เลยมาร่วมในร่องนี่แหละครับ มันบ่ได้แม่นมีร่องเดียวนะครับนะ มันมีหลายร่อง แต่ว่าสิอยู่บ่ล่ะ <laughs> บาทแรกนี่ ดินมันเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับเนาะ เบิ่งดีๆ ก่อน ทันบ่ น้ำมันเลิกนะครับเด้อ สำหรับผู้ใดที่คอมเมนต์บอกว่า คือบ่สาเอานะ <laughs> น้ำมันเลิกอยู่ <laughs> เขาขุดลงไปเมตรครึ่งนะครับเนาะ ถือว่าเลิกพอสมควร ขึ้นคือยังปลาดุกนี่แหละพี่น้อง อยู่บ่นอเนาะ คือมิดต่อยม้อย โอ้ มิดต่อยบ่อยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บาทแรกมิดต่อยบ่อยพี่น้อง เดี๋ยวห้าวเบิ้งครับ ไม่รู้ว่ามันติดบ่ติด งมบ่พอนะบ่ตึกบ่ตักเลย งั้นบอลงามนะครับเมื่อกี้ขึ้นอย่างงามเลย แต่ว่าคือว่าแหละครับข้างล่างมันเป็นตะปุ่มตะปั๊มเนาะ มันก็เลยงมหายาก อันนี้ผมไม่ได้ย่อได้ครับเนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ยน้ำเพียงนี้เลยครับผู้ใดบอกให้สะมาเบิ่งหน่อยเด้อ <laughs> อู้พุ่นขึ้นบักใหญ่เลย พุ่นนะครับเต็มเลยขึ้นเต็มเลยปลาบอนดีขนาด มิดชัดครับพี่น้องบาทแรกโอเคครับผมเป็นยังจอบไหมมันบอนดีอยู่ครับ บาทแรกบอนย่างงามครับพี่น้องมิดต้อยม้อยครับ พูดไปบอนอยู่นี่เราคุณ อยู่แก่ๆคุณครับคุณ บอนใหญ่อยู่เดี๋ยวถ้ามันบอนดีค่อยแล่นไปว่านเนาะ <laughs> ดังทั้งนี้กับท่านนะครับ ขึ้นนอกกล้องเลยพี่น้อง ท่านนี่บ่นอเนาะ <laughs> ปลามันก็บ่อนดีอยู่นะครับพี่น้อง โอ้ มี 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 พี่น้อง มี น่าสิแม่นปลาเข็งนะครับนี่ ปลาเข็ง ปลาเข็ง ตัวใหญ่เติบอยู่ แต่มันพันแหดีขนาด เดี๋ยวปลดก่อนครับ กั้นใจก่อน <laughs> มาแล้วพี่น้อง ตัวแรกแหกมัน <laughs> ขึ้นมาเป็นปลาดุก นี่ครับ ปลาเข็งนี่ครับ ตัวใหญ่เติบอยู่นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวให้เบิ่งดีๆ นี่ครับตัวปลา โอ้ มันแต้มแรกตัวปลาเข็งครับ นึกว่ามันปลาดุกเนาะ ขึ้นปุ๊บ น่าสิแม่นตัวนี้แหละครับ ขึ้น เฮ้ยครับผม เดี๋ยวใส่ถุงหมานก่อน เดี๋ยวลองงมมึงอีกก่อนพี่น้อง เผื่อมันมีคู่ <laughs> เผื่อมันมีคู่มันเนาะ ขึ้นปุ๊บ นึกว่าปลาดุก <laughs> ไม่ได้แทนปลาเข็ง มีตัวเดียวนี่แหละมั้งครับ ขึ้นคือปลาดุกขนาด <laughs> เลี้ยงดีครับได้ตัวบ่แห้ว เอาพี่น้องมีตัวเดียวนะครับ คือแหจอบบอนไหมมันบอนดีครับปุ่นมันบอนไปเรื่อยๆอยู่เนาะ มันปลาเข็งไว้แล้วแต้มหนึงพี่น้องจอบต่อครับจอบต่อไปได้อีกตัวสองตัวเนาะ <laughs> เอาพี่น้องฟังนี่มันบ่บอนเดี๋ยวไปจอบฟังพุ่นนะครับเนาะฟังพุ่นมันบอนดีพุ่นอยู่แก่ๆทางพุ่นครับไปครับ โอ้พี่น้อง ข้าจอดแต่คลองฟังพุ่นปลาคอบอนฟังนี่ครับบอนบักใหญ่เลยไม่รู้ว่าทันบ่ทันแล้วเนาะ เดี๋ยวลองงมมันก่อนครับ มีพี่น้องมี อู้ W ครับ โอ้ จับบ่อยู่พี่น้อง อย่าบอกว่าออกแหเด้อ เดี๋ยวกดไปก่อนครับ กดตีนดีๆ ก่อน ซูนโตเลยนะเมื่อกี้ จับบ่อยู่เนาะ ดินมันอยู่หม่องดินแข็งพอดี คือมีซีรีเนาะบัดนี้เนาะ แม่นออกแหแล้วบ่ อู้ บ่ออกพี่น้อง บ่ออก บ่ออก อู้ มันมาแล้วพี่น้อง อู้ นึกว่าออกแหแล้ว <laughs> อยู่ครับ อยู่ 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 โอเค นี่ครับพี่น้อง นี่ นี่ <laughs> มัน ผู้ใดว่าคลองอีกหน่อยว่ามีปลาบาดนี่ <laughs> โอ้ นี่ครับโตปลาพี่น้อง นี่ นี่ นี่ครับ มัน ตัวใหญ่เติบอยู่นะครับเนาะ พอได้ป่นแล้วครับพี่น้อง โอเคครับ เดี๋ยวใส่ถุงหมานก่อน โอ้ หมานปลาค่อแล้วพี่น้อง พอได้กับข้าวแลงแล้วครับ <laughs> ข้าแต่ไปนั่งจอบคลองพุ่นเนาะ มันบ่อนคลองนี่ครับ บ่อนบักใหญ่เลย ดังตุ๊บแล้วเนาะ นึกว่าแต่สิบ่ทัน แล้วฟ้าวแล่นมาว่าซั่นครับ เบิ่งอีกก่อน มีคู่ปะ <laughs> เพื่อนมีคู่ครับ น่าจะมีตัวเดียวนี่แล้ววะ คิดว่า นึกว่ามันออกแหแล้วเนาะ มาแล้วครับ มาแล้ว แต่ว่ามันค่ำแล้วเด้อครับเนี่ย <laughs> ตะเว็นตกดินแล้ว เดี๋ยวฮื้อแหบาดนี้ก็ไปสรุปผลงานแล้วครับ ถือว่ามีแต้มแล้วเนาะ มีโตมีแต้มแล้ว <laughs> บ่แห้วแล้วครับ พอได้กับเขาแล้วล่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยมาว่ากันใหม่ครับ ไปไปครับพี่น้อง ฮื้อแห สรุปผลงานครับ เดี๋ยวกลับบ้านเนาะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่มื้ออื่นครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงาน ได้ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่งเนาะนี่ ใหญ่เติบอยู่แล้วนี่ เกือบส่ำแขนอยู่ครับ ประมาณ 4-5 ขีดอยู่ครับ แล้วก็ปลาเข็งตัวหนึ่งนี่ครับ ส่ำนี้ละ <laughs> ในหว่านแหสามสี่เทื่อนะครับเนาะ ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับผม ครับพี่น้อง ออกมาเลาะหว่านแหนำคลองขุดใหม่มื้อนี้ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับเนาะ หมานปลาค่อมาตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่เลยครับนี่ ตัวใหญ่เลย แล้วก็ปลาเข็งใหญ่ตัวหนึ่งนะครับเนาะ แต่ว่าเสียดายมันค่ำหมดครับ คลองมันมีหลายคลองนะครับนี่ เขาเจ้าขุดใหม่นี่ ที่มันมีปลาเพราะว่าหม่องนี้น้ำมันบ่แห้งนะครับ ตอนเขาขุดคลองเนี่ยน้ำบ่ทันแห้งนะครับเด้อ น้ำมันยังหลวดในนาอยู่เนาะ เพราะมันเป็นน้ำดินผุครับ ดินผุเขาเอิ้นดินผุเนาะ น้ำมันบ่แห้ง พอเขาขุดคลองขึ้น ปลามันก็ลงมาร่วมอยู่นี่แหละครับ แต่ว่ามันบ่รู้ว่ามันสิไปบ่อนอยู่หม่องใดเนาะ เพราะคลองมันยาวครับพี่น้องครับ มันมีหลายคลองอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคลองหมดแหละครับ เดี๋ยวมื้อเช้าออกมาแต่เช้านะครับ มาหล่ำมันใหม่ คันบ่มีงานน่ะนะ <laughs> โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อ จะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ พอได้กับข้าวแล้วครับพี่น้อง